อ่าเดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะครับเต็มเข่งไหมดูดูนะครับเต็มเข่งไหม
เอาเลยเออนั่นละเอายกมาเนี่ยโอ้เนี่ย
เอ้ย ยก
โอ้ย
ยกไหวไหมครับอ่ะ
พูดมาแล้วบันปลาที่ตายได้บัน
ทิ้งไว้
ตัวนี้แหละ
หัวมันยืนนั่นน่ะ
ตาเสียดายตัวนี้แหละ
เล็ก
เอาพี่
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทาวินด้วยนะคะ
วันนี้เราจะลากบ่อนี้นะครับบ่อข้างหลังโกดังนะนี่ เดี๋ยวดูเขาจะได้ปลาหมอนิลเยอะไหมบ่อนี้ โอ้โหกระโดดเยอะนี่เยอะนี่เนอะโอ้โห
มา
เอาละครับ
เยอะเยอะเยอะโบนี้
เอาละครับกระโดดเองเลยครับปลาเรานี่
อ๋อหายไปไหนตอนไหน
ฮะ เขาลูก มาเอามา
เขารู้แล้วอ่ะ เมื่อกี้อยู่นี่
โอ้โหโห
มาท่องขอยิ้มไป ผมก็ตีแล้วไกลนะให้หัวอยู่ข้างล่างเนาะไม้ตัวที่ในวนอยู่
เอาก็ต้องถอยกลับมาหลายตัว
เอาละครับตอนนี้กำลังลากปลากันนะครับผมนี่ เราจะปลาไปเติมกันนะครับ
เราจะไปยุ่งว่าเรา
บ่อนี้ปลาตะเพียนเยอะนะ ตอนนี้เรากำลังครับ ย้ายปลากันอยู่นะครับตอนนี้นี่ เราจะไปเติมบ่อ A แล้วก็บ่อ B กันนะครับ
เฮ้ยบอกได้กับหูจักกับพี่นายมาหูจัก
เติมน้ำก่อนนะครับให้น้ำในบ่อเติมก่อนนะครับนี่ ปลาเยอะนะบ่อนี้
นึกว่าท่านเอาขึ้นเลยเฮียรู้จักได้ความเรียนละ
เฮ้ยนั่นปลาอะไรครับ ปลาจีนเหรอ
ไปจีนไปจีน
อ๋อ
มันแข่งไปมันจะตายได้ป่ะ
โอ้โหดูครับดู
ตักก่อนตักก่อน
ค่ะ
หัวมันจะแตก
เอาตักที่นี่ตัก
อ้าวตักป่าแล้วนะ
ค่ะ
เอา
ปลาลูกบอลครับผม
ค่ะได้เนี่ย
อ่าดูนะครับดูช้อนอะไรครับนี่ครับ
เก่งเนี่ยเพราะว่าเล็ก
เอาเข่งไงเข่งนี่ว่าเข่งเขียวๆอ่ะ
ไม่ได้เอามา เห็นไม่ดีเตรียมการกัน
เอาพี่
เอาสวิงก็มีสองอัน
โอ้ครับปลาบ่อนี้เราก็มีนะครับนี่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 
มีมีมี สวิงขึ้นมาสองอันเลย
มีมีครับอยู่อันหนึ่ง อ่าครับไป
เออ
นี่ครับเต็มไหมครับดูครับดูครับดูครับ
ยกเลย
ดูครับดูปลาบ่อนี้แล้วครับนี่ครับ
เออ
เอาพี่
อ่าถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยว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 
ไปครับผมไปโอ้โห
กูก็ใช้เสียคนเดียวตัวนี้นะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาบ่อนี้นะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะมากเลยครับบ่อเราเองนะครับนี่
โอเคครับ
ไปโอเคครับผม
วิ่งก็วิ่งครับขึ้นไปหน่อย
นี่ครับนี่นี่ครับ
โอ้กระโดดแล้วมา
วิ่งครับวิ่งทำอะไรครับ
วิ่งอยู่นะครับ โอ้โหเยอะครับเยอะครับบ่อนี้ครับบ่อนี้เยอะนะครับนี่
เออเอาไว้ เอาไว้จักตัวนะกูจะช่วย
โอ้โหใหญ่มากครับตัวนี้
ไปไหน
น้ำเยอะป่ะครับ
น้ำ
น้ำเยอะไหม
อาจจะเติมน้ำเพิ่มอีกครับ
เติมน้ำเพิ่มหน่อยเติมน้ำเติมน้ำน้ำเปล่า
แต่น้ำเรา
เฮ้ยไปก่อนไปก่อน
ไปเติมครับอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วแน่นแล้วอีกอีกอีกทีนึงก่อน
อีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวชิดไว้นี่ไง
อีกทีนึงอีกทีนึงเออไม่ใช่ละอีกทีนึง
โอ้ปลาปลาจริงก็ตัวใหญ่ไหม
ทำการเติมบ่อ A ก่อนนะครับผมนี่
เอาเดี๋ยวเอาเอาผ้าใบมาวาง
นี่ครับ ตัวใหญ่มากครับนี่ครับนี่ อ่าระวังผ้าใบก่อนครับมันจะได้ไหลลื่นเอาไว้นะไม่ติดขอบบอ อืม
เข้ามันก็ตายหลายตัวแล้วเนี่ย จะน็อกแล้ว
เอากันไหน
อ่านั่นน่ะข้างล่างมันจะตายแล้วเนี่ย
เอามือไว้ปอนได้อย่างเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไปเลยไทย
โอ้กันนะ
นี่ตัวแดงว่าจะรู้
เอาตัวไหนด้วย
นี่ครับโอ้โห
เอากันนะ
เยอะมากนะครับ
แดงน้อยเยอะ แล้วหัวต่ำพอ
ครับ
โอ้โหติดรูติดรูปะนิน
เอาเข่งไหมเข่งเอาเข่งมา
เอาถุงกัน
เออเอาเก็บก็ได้
เอาเข่งเอาเข่ง
โอ้อันนี้ก็ได้เอา
เอาเข่งมาจะได้ถ่ายรูปเลยเต็มเข่งไง
ยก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 
ได้เจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้า
ยก ว่าแมน
อ่าเดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะครับเต็มเข่งไหมดูดูนะครับเต็มเข่งไหม
เอาเลยเออนั่นละเอายกมาเนี่ยโอ้เนี่ย
เฮ้ย อยู่
โอ้ยยกไหวไหม
ทิ้งไว้
จะไปพูดว่าระบาดปลา
ครับเอา
ทิ้งไว้
ที่ตายได้บ้าง
ช่วย
ตัวนี้แหละ
มันยืนนั่นแหละ
ทิ้งไว้
เราเสียดายตัวนี้แหละ
เล็ก
เอาพี่เจ๊
ถอยดิ
เล็กเล็กลงมา
ถอยกัน
ตัวน้อย
ถอยก่อนมึงอ่ะ
ดึงลงมา
เอาสวิงไปไหนแล้ว
มึงถอยก่อน
อ่าดูเต็มเข่งนะครับนี่
จะมุ้ย
นี่มานี่มึงข้ามมานี่ดิมาข้างหลังนี่
อ่ะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายกัน
เอาขึ้นเลยครับ
ช็อกเกอร์ไม่ต้องเอาไป
นี่
เอาก็ได้เอาก็ได้
ปลาเราเยอะนะครับบ่อนี้นะครับ
เก็บได้ล่ะหาได้คือมันบ่มีได้ล่ะ
โอ้ยมันจะไปกินลูกปลาเมื่อไหร่ช็อกเกอร์
โอ้โห
มีช็อกเกอร์ตัวหนึ่ง
เอาช็อกเกอร์ออกเลย
เอาซักเกอร์เดี๋ยวเอาซักเกอร์มาก่อน
น่ะ มีช็อกเกอร์ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันแพร่พันธุ์ให้เล็กเอาไปต้มกิน
เอา เอาใส่กระแป้งไว้นั่นแหละใส่กระแป้งไว้นั่นแหละ
ผ่าให้อ่าเยอะไปเลยเออไว้ข้างล่างเออไป
เนี่ยดีเนี่ยแซ่บด้วยนั่นแหละ
เอาซักเขาเร็วเข้ามึงไม่ย่าย่าย่าอยู่
ตาย
แม่ตายตัวแดงมันหรอก
จะเติมบ่อ A ก่อนนะครับนี่ดูครับปลาเต็มนี่เลยนะ เป็นร้อยโลนะครับ เท่ากับว่าเราเติมปลาแล้วหมดเกือบตันสี่นะสองบ่อนี่ตันละเกือบเจ็ดร้อยนะบ่อละเจ็ดร้อยโลนะ
เอาดูไปใหญ่ไปใหญ่เห็นใหญ่ ตะเพียนใหญ่นะครับ
ตะเพียนใหญ่ครับผม
ตะเพียนใหญ่นะครับตัวละเกือบโลครับ
ครับนี่ครับนี่ครับปลาตะเพียนครับถูกใจกันเลยนะครับนี่นี่
มาเลยครับทีมสมาชิกครับจองเลยครับ
ต้องจองนะครับรับจำนวนจำกัดนะคันเบ็ด วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับนี่ เอา เฮ้ยทำไมล่มพันกันได้ไงวะ นี่ครับ ออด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 กันเลยนะครับออดออดกันเลยนะครับนี่ มีปลาหมอนิลนะครับปลายอดนิยมของคนรักการตกปลานะครับนี่ ดูครับเยอะไม่เยอะดูกันเองนะครับนี่ไม่ได้ปล่อยตัวสองตัวนะครับปล่อยกันเป็นร้อยโลนะครับ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
นี่ครับตะเพียนนะครับนี่ปลา
จีนใหญ่ครับ
จีนใหญ่นะครับนี่ครับ
ใหญ่เยอะ
โอ้โห
ประดับนะครับ
ใช่ครับ นี่ครับปลายอดนิยมครับนี่ครับปลาหมอนิลกับปลาตะเพียนนะครับ
ลงไป
ครับนี่ นี่บ่อธรรมชาติของเราเองนะครับ วันเสาร์นี้ไม่มาไม่ได้นะครับเสาร์นี้ปลาแน่นมากเลยครับต้องสองบ่อเลย
ปลาตะเพียนใหญ่ตัวคุ้มแล้ว
ครับนี่
ตะเพียนรู้ราคากันอยู่นะครับราคาแพงครับตะเพียน
ครับ ตะเพียนปลาแพงนะครับนี่ เดี๋ยวเดียวเลยเอามา
เดี๋ยวไปตะน้อย
ย้ายรอบสองนี่ย้ายลงบ่อบีกันนะครับนี่
มันจะตายตายเด่น
เฮ้ยเอาคนบนยกไหวด้วยชิบหาย ตั้งสเต็ปพอยกไหวไปแล้ว
เอาเฮ้ยดูกล้ามเลย
โอ้โห
โอ้ยมันจะเกิดอะไร
มันจะลดน้ำหนักเมียมันซื้อ
นี่โอ้โห
แมนบ่ล่ะบ่แมนกับของเหี่ยว
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่า
เหี่ยวแตกแล้วกู
ยกยกยก
อ๋อโอแล้วโอแล้วโดน
นี่ซ็อกเกอร์ออกครับ นี่
ลงขึ้น
เอาหมดเลยครับอีกที่เดียวหมดเลยครับหมดแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเดียวเลย
ที่เดียวหมดเลยครับ
เดี๋ยวเดียวกับ
ที่เดียวที่เดียวที่เดียวครับ
ติดเลี้ยงปลาอะไรใช่ไหม
อะไรเล็ก
นี่ มันล็อก
รับมืออะไร
อ่า
ไม่ใช่มันเรียกมึงไอ้เล็ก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 
อ่าที่เดียวหมดแล้วที่เดียวหมดแล้วที่เดียวเลย
หมดแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับ
คืนนี้
เรียบร้อยครับ
ตาย
คืนนี้
เบา
อ่าครับเดี๋ยวไปลงที่บ่อบีกันเลยนะครับป่า บ่อบีกันนะครับป่า ชมกันเลยครับ
ตายนอกตายก่อนดิ
อ่านี่ครับย้ายลงบ่อบีกันนะครับนี่นี่นี่ ปลาตะพงตะเพียนปลาหมอนิน นี่ครับบ่อบีเรานะ นี่ทุกคนจำซุ้มนั่นได้ใช่ไหมครับไปไกลนะนี่ อ่าครับเอาผ้าใบปูก่อนครับเวลาลงจะได้ไม่ติด อ่าแล้วครับ นี่ปลายี่สกแล้วนะครับนี่โอ้โห บ่อบีแล้วนะครับนี่ครับ
แอร์นะครับ แล้วทำไมมาคนเดียวเนี่ย
บ่อบีแล้วนะครับนี่นี่นี่ดูครับปลา ตะเพียน ไซส์ใหญ่นะอืม ประมาณกี่ร้อยโล
น่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบโลได้
นะ เราเติมบ่อนี้ประมาณร้อยโลได้นะครับบ่อนู้นประมาณร้อยกว่าโลนะนี่บ่อ A กับบ่อ B นะ สนใจนะครับทักเข้ามาใน inbox นะครับหรือว่าในกล่องข้อความนะครับทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนะครับ วันเสาร์เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับเอ้ยตั้งแต่แปดโมงนะวันอาทิตย์เปิดเจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ยังไงพบกันนะครับสวัสดีครับ